ขวัญ อุษามณี ผู้สร้างตำนานบทใหม่ ลั่นผู้ชายคนใหม่ ขอหล่อ รวยไม่ต้อง มีตังเลี้ยง พร้อมเลี้ยง โดยล่าสุดขวัญ อุษามณีได้มาเปิดใจผ่านรายการแฉ ถึงประเด็นต่างๆ รวมถึงความรัก โดยสาวขวัญได้เผยว่าไม่อยากมีแฟน อยากมีสามีอยากแต่งงาน ที่ผ่านมาคบใครก็ไม่รอด ทั้งที่เกือบแต่งงานทุกครั้งเป็นเพราะตัวเอง ถ้าต้องทุกข์ไม่ต้องมีผัวก็ได้ พร้อมบอกผู้ชายคนใหม่ ขอแค่หล่อไม่ต้องรวย เพราะเรามีเงินเลี้ยง พร้อมเลี้ยง อยากเป็นเจ้าสาวมาก ตอนนี้ไม่ได้อยากมีแฟนแล้ว อยากมีสามี อยากมีคู่ชีวิต กำลังตามหาเนื้อคู่ คนที่จะดูแลขวัญ รักเราจริงๆ เข้าใจเราที่ผ่านมาผู้ชายเข้ามาในชีวิต แต่ถามว่าทำไมอยู่ไม่รอด เราชอบดูดวง เป็นส่วนหนึ่ง เป็นแนวทาง ทุกครั้งดีหมด ไม่เคยทะเลาะกันเลย แต่มีเรื่องผิดใจกันนิดนึง ขวัญผิดเอง เราจะเจออะไรที่รู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่ ก็จะ move on เลย ไม่ให้โอกาสด้วย หนูก็เสียใจนะ แต่เลือกเจ็บแต่จบดีกว่า เกิดแต่งงานอยู่กับเขาไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่ใช่ มันฝืน หนูช้ำมากกว่านี้ เกือบแต่งงานทุกคน ทุกคนก็วาดฝันให้เราหมด ขวัญเชื่อว่าความรักของทุกคู่ต้องมีอนาคต ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่สุดท้ายไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า หนูยังไปไม่ถึง ก็รอคนที่จะไปถึงอยู่ มันเลย พร้อมหัวเราะ อาจเป็นเพราะหนูตั้งกฎในชีวิต อย่างคุณพ่อคุณแม่เขามีประนีประนอม แต่ของขวัญก่อนเราแต่งงาน หนูต้องรับได้แบบนี้เลย ถ้าแต่งงานไปหนูจะอยู่แบบไหน หนูก็เลยเลือกไม่ทุกข์ดีกว่า